เช้านี้กินอะไรกินลำไย
เดี๋ยวพ่อให้ก่อน
พ่อให้ก่อนพ่อเอาลำไยให้อ่า นี่พี่เปียกินลำไยนะคะ พี่เปียกินลำไย พี่ชลิฟก็กินลำไย จันผาก็วิ่งเล่นข้างล่างนี่คนคน นี่นะคะ นี่คนนี้นกอ้วนนะคะนกอ้วน นกอ้วน นกอ้วนนกอ้วน นกอ้วนกินกันนะคะกินลำไยกันนะคะ
เนี่ยลำไยลำไยหลับปูนนะครับ
ลำไยละปูน
มันเป็น ปลอดสาร ลำไยปลอดสารนะครับ
นี่ พอเช้ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เห็นไหม อันนี้แบบอันนี้แบบมะ
จันผากินเองได้จันผากินเองได้
เห็นไหม
อืมอร่อยเลย พี่เปียกินอร่อยเลย อย่างเหมาะเลยนะพี่เปียนะ
อันนี้ก็กิน
ลำขนาดเจ้า
อันนี้ก็กินกินเกลี้ยงเลย
ลำขนาดเจ้า อืมลำขนาดเจ้า
ทำลิสลิปไม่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 คายทิ้งเลยนะอ่า
มันชอบของหวานมั้ง
จะเป็นเบาหวานนั่นแหละ
<laughs>
จะเป็นเบาหวานแล้วนะ
จะเป็นเบาหวานเอานะป๊าป๊าบอกจะเป็นเบาหวานเอานะ
แล้วก็นั่งกินข้างล่างสิครับจะขึ้นมาที่พ่อทำไม
อืม
เอาตีนจับไว้เอามือจับไว้ เดี๋ยวมันร่วงนะ มือจับไว้นะ เอามือจับเนี่ยมันของมันจะร่วงอ่ะ
ไปเด็กๆกินกันให้อิ่มหนำสำราญ
เนี่ยเห็นไหม
ลาไปกับนกอ้วนสวัสดีครับ